สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะครับ ผมเล่นเป็น wukong นะครับ เป็นสายฟาร์มป่านะครับ ก็เราจะเริ่มด้วยการออกเป็นดาบฟาร์มก่อนนะครับ เริ่มด้วย buff ฟ้านะครับ
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
แล้วก็เอาถุงมือคริมาครับ เพื่อเพิ่มอัตรา critical นะครับให้กับลิงนะครับ สิ่งสำคัญของการเล่น wukong นะครับ ขาดไม่ได้เลยคือการ cri นะครับ เราจะออกถุงมือชั้นที่ 2 ครับ เราจะออกถุงมือ 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ เพื่อการคริที่บ่อยขึ้นนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถุงมือชิ้นที่ 3
ถอย
จะรอดไหม
An ally has been defeated.
ไม่รอดฮะ
An enemy has been defeated.
สุดยอดครับ เราเอามังกรก่อนเลยครับ สิ่งสำคัญของการเล่นตำแหน่งฟาร์มนะครับ จะต้องเอา Dark Slayer กับ Abyssal Dragon ให้ได้บ่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มตังของทีมครับ ตอนนี้เพื่อนเราบวกกันข้างบนครับ
An ally has been defeated.
เรามารอฮะมาแล้วครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ติด ได้ครับ
Kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ได้มา2คนนะครับ ออกถุงมือชิ้นที่4ครับ ต่อไปออกเป็นดาบฟาร์มเล็กครับ แล้วเราก็ออกไปรองเท้าต้านสถานะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีทั้งกิลเดอร์มีแวน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็มีวีล่านะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สร้าง stun ให้กับทีมเขานะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย นิดเดียวครับ ได้ครับ แต่แวนรอดไปได้ครับ เพื่อนเราโดนครับ เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ เวลาเล่นนะครับ เราอย่าไปเข้า เวลาเขาอยู่กัน2ตัวแล้วเราเข้านะครับ ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ ถ้าเราเข้าครั้งที่เราเสียเปรียบเราจะแพ้นะครับ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เนี่ยนะฮะ ตัวอย่างนะครับ โอ้ย โดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห โอ้ย
Dominating. Shut down.
อะไรครับรอเกิดนะครับต่อไปเราก็จะออกเป็นดาบคินะครับเพิ่มอัตรา critical 25% นะครับเราจะ critical แรงขึ้นด้วยนะครับ
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Tower has been destroyed.
เวด้าเป็นแสงนำทางอาทันนอ
critical แรงขึ้น 40% ครับ
Enemy bloodbath.
รวมตัว โจมตี
เขามากันเต็มเลยครับ
An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated.
ทำได้แค่นี้เหรอ
You have defeated an enemy.
เราเลเวลเยอะครับเก็บ Abyssal Dragon ต่อครับ
เคลียร์ creep เลน Dark ทีกำลังไป
เราได้ดาบคีมาแล้วนะครับ
รวมตัว
นี่นะครับเป็นการเคาน์เตอร์กิลเดอร์นะครับเพื่อทำลาย ulti ของกิลเดอร์
An enemy has been defeated.
นะครับ
Onslaught.
เพื่อนโดนวีล่าไล่ครับตะกี้
Your team has destroyed a tower.
ก็เก็บวีล่าไปได้ครับ
เจ้าเทียบข้าไม่ติดหรอก
เราจะออกเป็นดาบคิอีกอันหนึ่งนะครับ
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราได้ดาบคีมาแล้วนะครับต่อไปก็จะออกเป็นเจาะเกาะนะครับ Broken Spear นะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Dominating.
เราปล่อยเลนล่างก่อนเลยครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ของมากันเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ย ถอยก่อนครับ
An ally has been defeated.
โดนเห็นครับโดนเห็น
ถอย
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนครับ
An ally has been defeated.
ช่วยไม่ทันครับ
Legendary!
เราต้องไปกันล่างครับเพราะว่าคีปเข้าแล้วครับ
Onslaught!
ได้เจาะเกาะมาแล้วครับได้ Broken Spear มาครับ
An ally has been defeated. Shut down.
ตอนนี้ต่อไปเราจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับเพื่อกันตายนะครับถ้าเกิดเราตายนะครับเพิ่มโอกาสในการเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้จัดการศัตรูต่อเนื่องครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
An enemy has been defeated.
ถอย
ต้องถอยแล้วครับมาเยอะครับ เราเอา Abyssal Dragon ต่อเลยครับตอนนี้เพิ่มเงินและเพิ่มพลังการโจมตีนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ
Holy Dragon has been defeated.
ตอนนี้เราดันล่างแล้วครับ ดันไม่ได้ครับมาเขามาครับ เดี๋ยวอาซี่อันติครับต้องระวัง นั่นไงฮะ เขาไม่เข้าอย่างนี้เดี๋ยวเราเอา Dark Slayer ต่อครับ อุ้ย เขาเห็นครับเขา อ้าว
Legendary!
เราเอาเขาต่อเลยครับ ถ้ายังไม่มีใครกวนก็ได้ครับตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
เราจะปล่อยกลางนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้ก่อเกิดแล้วครับตอนนี้ของเราครบแล้วนะฮะ แรงครับคิ 3,800 ครับตอนนี้ ใครจะเล่นลิงเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Legendary!
ตอนนี้เราได้เปรียบครับ ต้องดันป้อมเขาเรื่อยๆครับ เอาละครับดันล่างครับเขากำลังไปกันกลางกันอยู่ครับไม่ได้สนใจล่างครับ เราได้มาแล้วครับ
Destroyed a tower.
สุดยอด
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือป้อมในนะครับอีก2ป้อมนะครับ
รวมตัว
เล่นลิงไม่ยากครับดูฮะ
An ally has been defeated.
เอา เพื่อนไปตายครับ เข้าไปไม่ได้ครับโอเมนเข้าไม่ได้ครับ เข้าไปตะกี้โอเมนจับสวยนะครับแต่ว่ามันลึกเกินไปครับสำหรับการเข้าไปล้วงนะครับ ตอนนี้เพื่อนโดนล้วงครับตอนนี้
An ally has been defeated.
เอาหมดไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวครับ
An ally has been defeated.
ต้องถอยแล้วครับเพื่อน
โจมตี เดี๋ยวสิ
อย่าเข้าไปครับ
ถอย ได้เลย
เอาเขาเห็นผมแล้ว
ถอย
ถอยก่อนครับ
Infinite Slayer has appeared.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถอย
ถอยก่อนครับโอ้ตายแน่โอ้โห โอ้ตายเลยครับไม่น่าเลยฮะ
Down.
ถ้าเราใช้ก่อเกิดไปแล้วนะครับใช้เป็น
Dark Slayer ให้ที
เคียวต่อนะครับเดสติกก็คือจะช่วยในการให้อมตะเป็นเวลา1วินะครับ
Abyssal Dragon
ตะกี้เราพลาดนะครับตอนนี้เราจะต้องไม่ประมาทแล้วครับถ้าเราประมาทเราอาจจะแพ้ได้ครับ
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตอนนี้นะครับเราจะต้องไปเอา Dark Slayer ต่อนะครับเพื่อที่จะขึ้นป้อมเขานะครับในป้อมที่เหลือนะครับ
ได้เลย
ตอนนี้เพื่อนกำลังเข้า Dark Slayer นะครับ
ถอย
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เรากำลังจะได้ Dark Slayer ครับ
Slayer has been defeated.
เราจะปล่อยเป็นป้อมบนนะ ครับ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่ รวมตัว
โอ้ยไม่ทันนะครับ เขามากันแล้วฮะ
You have defeated an enemy.
โอ้โหดาซี่แรงมากครับโอ้ยโดนเวทเข้าไปอีก ตอนนี้ชุลมุนแล้วครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ได้เราได้แวนมาครับ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a
กลาง
ได้ครับเดี๋ยวมีอันติก่อนครับแป๊บนึง
tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้ดาซี่มาครับโอ้โหเราโดนป้อมยิง
Shut down.
ตอนนี้ Dark Slayer ตีครับ
An enemy has been defeated.
ตีป้อม ชนะแล้วครับ ยอดฮะ
Victory!
นี่ครับคือการเล่นลิงนะครับเราจะต้องออกเป็นดาบในการฟาร์มชิ้นที่1ก่อนนะครับแล้วเราก็ออกเป็นถุงมือในการ critical นะครับสำคัญของลิงที่สุดก็คือการ critical นะครับถ้าเรา critical ได้เราก็มีโอกาสที่จะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เร็วขึ้นนะครับ
ว่าไงทุกคน ราชาานอนมาแล้ว
สำหรับการเล่น wukong นะครับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มาเข้าชมนะครับนี่นะครับออกของตามนี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ